Hi สวัสดีค่ะ อ้าวเดี๋ยววันนี้เรามาเฉลย JLPT หรือสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่น N ห้า กันนะคะ เนื้อหานี้นะคะ ใครที่ต้องการจะทบทวนนะคะ ไปดูกันได้ในมินนะบทที่ สิบหก นั่นเองค่ะนะ เนื้อหาบทนี้อ่าก็จะพูดถึงการเชื่อมประโยคนะ บรรยายอะไรก็ว่าไปนะคะอ้าวเรามาดูกันเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ มาดูอ้าวดูโจทย์ค่ะ เขาบอกโซโนเรสุโตรังวะ ข้างหลังค่ะ คันจิตัวนี้อ่านว่ายาสึ ยะแล้วสุนะคะ ไม่ใช่ยาซุยนะ จะต้องมีอิเขียนต่อท้ายแบบนี้นะคะ คันจิตัวนี้อ่านแค่ยาสุเฉยๆนะ อ่ะยาซุยแปลว่า ราคาถูกนั่นเองはいそのレストランはแล้วก็ยาซุยเดส ร้านอาหารแห่งนั้น อะไรก็ไม่รู้แล้วก็ราคาถูกนะคะคำแปลค่ะ เซแปลมาให้แล้วก็คือร้านอาหารนั้นน่ะอร่อยและก็ราคาถูก อ่าเนื้อหาอันนี้อยู่บทที่ สิบหก นะคะ เรามาดู choice กันค่ะ choice ทุกข้อเขาให้คำว่าอร่อยมาหมดเลย แต่เราจะใช้คำว่าอร่อยในรูปแบบไหน ข้อที่หนึ่งโออิชิ โออิชิ ข้อที่สอง ตัดอิใส่คุเป็นโออิชิกุ โออิชิกุ ข้อที่สามตัดอิออกใส่คุเตะโออิชิคุเตะ โออิชิคุเตะและข้อที่สี่ตัดอิออกเหลือแค่โออิชิ โออิชิ เออ อ่ะ ลองตอบดูนะคะ ใครที่ ลองตอบแล้วรอเฉลยนะคะ พอสคลิปไว้ก่อนนะ เออ ถ้าใครยังไม่ตอบ เนาะให้อ่ะเซว่าข้อนี้หลายคนแบบจะต้องค่อนข้างสับสนเพราะว่า เออเขาเรียกว่าอะไรเคยเจอบ่อย เฮ้ย เคยเหมือนเคยเห็นทุกข้อเลยอะทั้งโออิชิกุ โออิชิคุเตะอะไรพวกนี้ นะให้อ้าวมาเฉลยค่ะ จะเฉลยแล้วนะคำตอบของข้อนี้นะคะคำตอบข้อนี้คือข้อ สามค่ะ ใช่อ้าวคำตอบข้อสามนะคะเอามาดูค่ะ ทบทวนนะ เนื้อหานี้จะอยู่บทที่ สิบหก นะคะ ในมินนะนะคะ เรามาดูค่ะ ถ้าเป็น adjective อิค่ะ เขาทำหน้าที่เชื่อมประโยค ฟังดีๆนะ การเชื่อมประโยคเห็นไหมคะ เขาจะมีเตนหรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือจะใช้คอมมานั่นเอง อ่ะ นี่คือการเชื่อมประโยค มันยังไม่จบ ยังมีอะไรต่อเนื่องอยู่นั่นเองนะคะ ซึ่งการเชื่อมประโยคลักษณะนี้เนี่ย มันจะเป็นการบอกลักษณะคุณสมบัติของสิ่งนั้น คนคนนั้น หรือเออสิ่งที่เนี่ยอยู่ตรงข้างหน้าวะนั่นเอง ฉะนั้นตรงนี้เขาต้องการบรรยายลักษณะคุณสมบัติของร้านอาหารแห่งนั้นว่ามันทำไม นะ ซึ่งหลักๆนะคะ ข้อความหรือข้อมูลมันจะต้องคล้อยตามหรือไปในทิศทางเดียวกันนะ ไม่ใช่ใช้เตะคุเตะเชื่อมอะไรพวกนี้แต่ว่าขัดแย้งกันอันนั้นไม่ได้นะคะ หลักๆจะต้องไปทิศทางเดียวกัน ถ้าจะไม่ดีก็ไม่ดีทั้งสอง แต่ถ้ามันจะดีเห็นไหมมันอร่อยแล้วมันก็ยังราคาถูกอ่ะมันก็จะทิศทางเดียวกัน นะอ้าวมาทบทวนค่ะถ้าเป็นในส่วนของ adjective อีหรือคำคุณศัพท์อีค่ะ เราจะต้องทำการตัดอีออกค่ะ แล้วใส่คุเตะในการเชื่อมประโยค นะสมมุติตรงนี้เซเปลี่ยนจากคำว่าโออิชิคุเตะเป็นคำว่าจิไกแปลว่าใกล้อย่างเงี้ย เห็นไหมเป็น adjective อิเหมือนกันถูกไหมคะฉะนั้นเซก็ต้องทำเหมือนกันคือตัด อีออกใส่คุเตะก็จะเป็นจิคาคุเตะ ถูกไหมอ่าวิธีการเรียนญี่ปุ่นอะค่ะ grammar หรือไวยากรณ์จริงๆมันไม่ได้ยากมากขนาดนั้นนะคะแต่ถ้าเรารู้วิธีการรู้วิธีการเอ่อเรียนรู้จดจำหรือกฎอะไรพวกนี้เราจะสามารถ เรียนแล้วเห็นภาพมากขึ้นเราจะไม่ต้องใช้วิธีการจำทุกๆคำในทุกๆประโยค มีตัวอย่างไว้อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งพอหลังจากนั้นพอเราเจออ้าว adjective อีเหมือนกันอ้าวก็ทำเหมือนกันสิแค่นั้นเอง นะ อ่ะต่อไปค่ะแล้วถ้าเป็น adjective นะหรือคำนามบ้าง ถ้าเป็นในส่วนของ adjective นะหรือคำนามค่ะเราจะทำการเชื่อมประโยคโดยการตัด des ออกใส่ de นั่นเอง อ่ะสมมตินะสมมติตรงนี้เซเปลี่ยนเป็นคำว่าคิเรละกันที่แปลว่าสวยเอ้ยร้านอาหารนี้มันสวยดีนะแล้วมันก็ราคาถูก คิเรเดสเป็น adjective นะถูกไหมคะถ้าเป็น adjective นะจะต้องตัด des ใส่ de ฉะนั้นการเชื่อมตรงนี้จะเป็นそのレストランは綺麗で安いですร้านอาหารแห่งนั้นเนี่ยมันสวยงามแล้วก็ราคาถูก นะอ่าฉะนั้นตรงนี้นะคะถ้าเป็น adjective นะหรือคำนามตัด des ออกใส่ de ให้จำแบบนี้บางคนไปแต่บอกว่าอ๋อ ก็ทำไมไม่บอกว่าตัดสุล่ะ อย่าไปจำอย่างนั้นสิ เวลาเขาไปเขาไปกันเป็นคำเป็นคู่ค่ะ <laughs> บางคนบอกก็ไม่เห็นจะต่างเลยบอกคิเรเดสเอาสุออกหรือคิเรเดไม่เอาให้จำว่าตัดเดสใส่เดแบบนี้ดีกว่านะคะ เนาะแต่ถ้าเป็นคำกริยา อันนี้พูดให้หน่อยละกันถ้าเป็นคำกริยาก็ผันเป็นเตะฟอร์มนะคะอันนั้นเราจะพูดถึงเน้นเหตุการณ์ลำดับเหตุการณ์มากกว่าอย่างเช่นตื่นนอนเจ็ดโมงเช้าแล้วก็ดื่มกาแฟแล้วก็ไปทำงานถูกไหมอันนั้นจะใช้เตะฟอร์มในการบอกลำดับเหตุการณ์นะคะ ใช่ โอเคนะ อืมส่วนอันนี้ถ้าบอกบางคนบอกเอ้ยเซเคยเจอตัดอีออกใส่คุอ่ะแถมให้ละกันถ้าในกรณีที่เป็น adjective อีตัดอีออกแล้วใส่คุเฉยๆอันนี้จะทำหน้าที่ขยายคำกริยาหรือ verb ที่อยู่ข้างหลัง อย่างเช่นฮายากุคิเตะคุดาไซกรุณามาเร็วๆก็คือแบบเออเฮ้ยไม่ต้องเอื่อยนะต้องรีบมาหรือแบบว่าเอ้ย เออช่วยแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กินเร็วๆหน่อยได้ไหมใช่ไหมฮายากุฮายากุที่เราเคยได้ยินทั้งหลายอ่านั่นแหละก็คือการใช้ adjective อีออกเอ่อการใช้ adjective อีตัดอีออกใส่คุขยายคำกริยานะแต่ถ้าในการเชื่อมประโยคค่ะเราจะตัดอีใส่คุเตะนั่นเอง ใช่ โอเค เนาะ เรียบร้อยนะคะสำหรับข้อนี้นะคะเฉลยอีกสักรอบนะคะก็คือคำตอบเป็นโออิชิคุเตะเอาเดี๋ยวเซลบตรงนี้ก่อนเดี๋ยวคนเปิดมาแล้วเดี๋ยวจะงงอ่าตัวอย่าง はい。あ、美味しくて、そのレストランは美味しくて安いです。ร้านอาหารแห่งนั้นราคาเอออร่อยแล้วก็ราคาถูกนั่นเองนะคะはいโอเคค่ะสำหรับข้อนี้ก็จบไปแล้วนะคะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดทุกอย่างกดไปก่อน <laughs> กดไปก่อนเดี๋ยวผ่อนทีหลังอะไรอย่างนี้เนาะใช่อ่ะอย่าลืมนะคะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ